ก็โตแม่สาวไทกำลังไถนาพี่น้อง ก็คือบ่แม่น โย่ ก็ลาวเอี่ยวมาก็จังถ่ายลาวตี้ ไปทางพุ้นมันก็ถ่ายทางหลังลาวอีก สบายดี สบายดี FC เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ วันนี้กลับมาพ้อกับน้องไทคือเก่าเนาะ หากะขึ้นมาแต่ดำไฮ่ดำนาพี่น้อง นี่ ดำผงเลยเนาะ สิพาพี่น้องไปจูงเอางัวขึ้นไปทางเทิง แล้วก็พาไปเบิ่งบรรยากาศนิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ พอหอมปากหอมคอ เพราะว่าสาวไทไปลงคลิปไปเมื่อวานนี่ก็เนาะ หลังจากที่ลงไปแต่ว่าถ่ายรูปแล้วเนาะ เฮียนจบแล้วก็มาดำนาคือเก่าพี่น้อง โอ๊ย หน้าข่อยก็ยังมีเหื่อเต็มอยู่เนาะ อ่ะ ปะ พากันไปเอางัวก่อนเนาะ เพราะว่ามันค่ำแล้วนี่ อุ้ย งัวสาวไทก็ฮ้องแล้วนี่ โอ้ย สวย บรรยากาศดีแฮงเนาะ แบบตกค่ำ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแล้ว 6 โมง 18 นาทีเนาะ หาสิเอาคอนตี อึ๊บ เอาคอนตีไปเอางัวก่อนพี่น้อง ก็สิไปจูงเอางัวเนาะ แล้วก็ให้น้องหันไปเมี้ยนรถไถเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน สาวไทก็ได้อันมาผูกงัวไว้อยู่แคมป่าเนาะ แคมป่าโนนบอนซี่ อันนี้จะแม่นงัวสาวไทเนาะ สามโต แล้วก็อีกสองโตเนาะ ก็สิเมื่อยๆแน่เนาะมื้อนี้ อาจสิเว้าบ่หลาย เพราะว่ารู้สึกเมื่อยๆเนาะ เจ็บตีน ย่างจองแจงจองแจงอยู่ เพราะว่าสาวไทหันไปเหยียบอันคือสิแม่นไม้แหลม ไม้แหลมงาม กิ่งไม้หั้นนะ แล้วเหยียบแล้วมันเป็นบาดในพื้นตีนเลย หากะเหยียบมื้อเช้านี้เนาะ สาวไทสิจูงสองโตนี้ขึ้นไปก่อนเนาะ สาวไทยังบ่ได้พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศอยู่บ่อนนี้เนาะ ทุกคน ในกกตาลทางเทิงนะมีเจียนำเนาะ ได้ยินเสียงเมื่อกี้นี่ คือสิมีหลายโต เดี๋ยวสิไปจูงเอางัวขึ้นไปก่อนเด้อ แล้วก็ไปผูกเนาะ เอาภาพบรรยากาศนิดๆหน่อยๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พอแบบวอร์มสตาร์ทเครื่องจักหน่อยก่อน เพราะว่าเราก็บ่ได้ลงไปแล้ว ไปพี่น้องปะ ขึ้นไปผูกงัวเนาะ แล้วสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ สาวไทก็ได้ผูกงัวแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิพากันไปอาบน้ำกินข้าวอยู่เทิงแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเด้อ มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อในคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวสิมาเล่าความรู้สึกที่เสังจบ ม.7 เนาะ ว่ารู้สึกแบบใดเนาะ ความในใจหลายอย่าง อยากบอก FC แต่ว่าตอนนี้เมื่อยแฮงเนาะ <laughs> เมื่อยแฮง เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อ มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ